ผมสวัสดีครับมื้อนี้นะครับนะมา ที่หอโหวดนะครับเนาะมาเบิ่ง เตรียมงานบุญผะเหวดนะครับเนาะ วันที่ 7 ถึง 9 มีนาคม 2568 ครับผม
ช้างเป็นไรอ่ะ
บุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติครับ กินข้าวปุ้นเอาบุญผะเหวดเมืองร้อยเอ็ดครับผมหอโหวดนะครับ เป็นบุญประเพณีของเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมบุญผะเหวด ประเพณี ครับก็จะมี จุดถ่ายรูปสวยๆงามๆครับ เป็นประดับ ด้วย ช่วงนี้จะเป็นดอกสะแบงนะครับพี่น้อง ดอกสะแบง ประดับสวยงามครับแต่ละอำเภอ เริ่มต้นด้วยอำเภอเมืองนะครับเนาะอำเภอเมือง จุดนี้ อำเภอเมืองอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ เกษตรวิสัย แต่ละอำเภอก็จะมีซุ้มนะครับซุ้มให้ถ่ายรูป เกษตรวิสัยครับ ด้านใน สวยงามครับพี่น้อง มีเขา มีดอกสะแบง อำเภอเกษตรวิสัยครับผม บุญผะเหวดร้อยเอ็ดนะครับเนาะก็เป็นบุญ งานบุญที่เก่าแก่อยู่กับชาวร้อยเอ็ดมา กว่าร้อยกว่าปีแล้วนะครับพี่น้องจัดทุกปีช่วงเดือนมีนาครับผม วันที่ 7ก็สิเป็นพิธีบวงสรวงเนาะครับเนาะ ช่วง 8-9 ก็สิเป็นแห่ ผะเหวด ฟังเทศน์มหาชาตินะครับมาเอา บุญ ใหญ่บุญประจำปี ของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนำกันครับพี่น้องเชิญชวนมาเที่ยว แลนด์มาร์คที่สวยของเมืองร้อยเอ็ด หอโหวดครับยามค่ำคืนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อ ก่อนพิธีบวงสรวงนะครับเนาะ2มื้อ อันนี้จะเป็นของโพนทองครับผม แต่ละอำเภอก็มีแต่ซุ้มสวยๆครับถ่ายรูปนี่ยามกลางคืนนะครับเนาะช่วงกลางคืน ไปยามกลางเว็นนี่ก็สิงามแฮงครับพี่น้อง จุดถ่ายรูปหลายนะครับ อีกโซนหนึ่งก็สิเป็นขายของ ก็เอา จุด ถ่ายรูปก่อนครับพี่น้องปทุมรัฐครับนี่ปทุมรัฐ อำเภอปทุมรัฐ แต่ละอำเภอก็งามๆสวยๆครับจุดถ่ายรูปมีซุ้มนะครับเนาะ ซุ้มป้ายอำเภอนะครับนะเดี๋ยวค่อยเบิ่งครับพี่น้องปึ๊บนี่ของปทุมรัฐ เป็นบุญผะเหวดนี่นะครับเป็นภาษาอีสาน ประเพณีพระเวสสันดรชาดกนะครับในภาษากลาง เป็นชาติที่พระพุทธเจ้านะบำเพ็ญทานบารมีนะครับผม แห่พระเวท แห่บุญพระเวท แห่กันจอบกันหลอนครับวันที่8 9
เอาไหมเอาไหมบอแมนเอาไหมเอาขึ้นมาอีก นั่น มันได้จังสี่ล่ะนั่นเห็นปะ
ก็เป็นเมืองสวงนะครับผม ตามประวัตินะครับเนาะ มีความเชื่อกันว่าถ้าผู้ใดได้ฟังเทศน์ บุญผะเหวดครบ13กันจบภายในมือเดียวนะครับ อานิสงส์จะดลบันดาลให้ไปเกิดในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ซึ่งเป็นดินแดนของความ สุขสงบ ครับผมพี่น้อง บุญ ผะเหวด ประเพณี เป็นชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะครับ บำเพ็ญทานบารมี นี่น้องพ่อครับพี่น้อง ก็มีนักท่องเที่ยวมีพี่น้อง ใกล้ๆเริ่มมาถ่ายรูปแล้วนะครับเนาะมาเซลฟี่แล้วนี่สุวรรณภูมิครับพี่น้อง สุวรรณภูมิ พระนมไพรตรงข้ามกันนะครับพี่น้อง งามงามครับพี่น้อง ผมก็เพิ่งมาปีแรกนะครับเนาะ ได้มาเมืองก็เลยได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เมืองนำกัน ไทยอีสานทุ่งกุลา อยู่บ้านเกิดอยู่เมืองร้อยเอ็ดนะครับแต่บ่เคยมาเที่ยวบุญผะเหวดนะครับพี่น้อง จตุรพักษ์พิมาน เห็นแต่ในเพจเป็นแห่ มื้อสุดท้ายเห็นว่ามีขบวนแห่กันจอบกันหลอน ก็สิมี แต่ละคุ้มแห่ ปัจจัยมานับมารวบรวมยอดนะครับเนาะ โซนนี้สวยงามครับหน้าหอโหวด นักท่องเที่ยวก็สิหลาย ตรงทางขึ้นหอโหวดเลยครับพี่น้อง โพนทรายอาจสามารถกับฝั่งนี้
11ประตูเมืองงาม เรื่องนามพระสวยใหญ่ ผ้าไหมสาเก บุญผะเหวดประเพณีร่วมใจ มหาเจดีย์ชัยมงคล งามแน่ยนต์บึงพลานชัย ทุ่งกุลากว้างไกล
อืม
ข้าวหอมมะลิไทย โลกลือชา
กำลังซ้อมนะครับนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบุญผะเหวดนะครับผม ตรงหน้าหอโหวด มหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ด 7-9 มีนาเนาะครับผม ปี2568ครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอจังหาร
เรื่องนามพระสวยใหญ่ ผ้าไหมสาเก
อำเภอเชียงขวัญ
บุญผะเหวดประเพณีร่วมใจ มหาเจดีย์ชัย
แต่ท้ายก็จะเป็นหนองฮีนะครับผม
แม่ ยนต์บึงพลานชัย
สุดแล้วครับพี่น้อง
ทุ่งกุลากว้างไกล ข้าวหอมมะลิไทย โลกลือชา ละน้องอยากชวนอายมา เที่ยวที่เมืองร้อยเอ็ด ผู้สาวงามแท้เด้ อาย